ค่ะคุณตาคะโดยปกติธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยค่ะเมื่อมีการรับงานมาแล้วนะคะเราก็จะมีการจ้าง
ค่ะ
subcontract หรือว่าเราเรียกว่าผู้รับเหมารายย่อยนะคะเพื่อช่วยเข้ามาทำงานของเราโดยอาจจะมีการจ้างเป็นค่าแรงบวกค่าวัสดุก่อสร้างนะคะเมื่อผู้รับเหมารายย่อยเนี่ยค่ะทำงานไปอาจจะมีการขาดวัสดุบางส่วนนะคะอย่างเช่นขาดในส่วนของสุขภัณฑ์อาจจะมาทำการขอเบิกจากผู้รับเหมาหลักนะคะอาจจะเป็น2ชิ้น3ชิ้นเนี่ยค่ะในส่วนนี้เวลาที่ผู้รับเหมารายย่อยมาเบิกไปผู้รับเหมาหลักแล้วก็รายย่อยเนี่ยค่ะจะต้องมีการทำเอกสารระหว่างกันไหมคะแล้วก็จะต้องมีภาษีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างคะ
ค่ะ อืม ก็จะแยกเป็นประเด็นนะคะ ประเด็นที่ 1 คือในส่วนของผู้รับเหมาหลักนะคะ ตัวนี้เมื่อคุณให้ทางผู้รับเหมาย่อยเบิกสินค้าของคุณออกไปอะค่ะ หน้าที่ของคุณก็คือคุณจะต้องออกใบกำกับภาษีขายนะคะ แล้วก็หน้าที่ถัดมาก็คือคุณก็จะต้องรับรู้รายได้ตามราคาที่คุณออกในใบกำกับภาษีขายให้กับผู้รับเหมารายย่อยนะคะ ส่วนมูลค่าที่ออกในใบกำกับภาษีขายเนี่ยค่ะ เราจะเปิดบิลในราคาที่เท่ากับทุนที่เราซื้อสินค้ามาก็ได้ หรือว่าเราจะบวกกำไรเข้าไปนะคะ หรือหากสินค้าตัวนั้นอะซื้อมาเป็นระยะเวลายาวนานมากละ ตัวนี้มันก็จะมีราคาที่ด้อยลงไปของสินค้าตรงนี้ค่ะ เราก็อาจจะเปิดต่ำกว่าราคาตลาดได้นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของผู้รับเหมารายย่อยนะคะ ตัวนี้คุณก็จะได้ใบกำกับภาษีจากผู้รับเหมารายหลัก ก็คือใบกำกับภาษีขาย คุณก็จะนำมาเป็นใบกำกับภาษีซื้อสำหรับบริษัท แล้วก็สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในบริษัทของคุณได้ด้วยนะคะ ตัวนี้
และทีนี้ค่ะสรรพากรเขาจะทราบได้ไงคะว่าเรามีการนำสินค้าระหว่างกันมาใช้ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเมื่อสรรพากรเข้าตรวจสอบนะคะ ก็ต้องดูที่สรรพากรเข้าตรวจสอบทางด้านของบริษัทไหนนะคะ ถ้าเป็นในด้านของบริษัทผู้รับเหมาหลักอะค่ะสรรพากรเขาก็จะตรวจสอบในส่วนของที่เวลาเราจ่ายเงินออกไปอะค่ะ เมื่อผู้รับเหมารายย่อยทำใบเบิกเงินออกมา ก็จะบอกว่าผลงานเขาอยู่ที่เท่าไหร่ เช่น สมมุติว่าผู้รับเหมารายย่อยอะค่ะเขาขอเบิกเงินเรามาผลงานของเขา 10,000 บาท แต่เราจ่ายเขาไปแค่ 5,000 บาท ส่วนต่างตัวนี้อะค่ะ ถ้าเราตอบข้อโต้แย้งสรรพากรได้ก็โอเค แต่ถ้าเราไม่สามารถตอบข้อโต้แย้งของสรรพากรตัวนี้ได้แล้วเขาประเมินเราว่าเป็นการเบิกสินค้าให้กับผู้รับเหมารายย่อยตัวนี้ค่ะ เราก็ต้องเสียในเรื่องของภาษีขายแล้วก็เบี้ยปรับเงินเพิ่ม รวมถึงต้องปรับปรุงแบบรายได้ให้กับทางสรรพากรด้วยค่ะ
ในส่วนของผู้รับเหมารายหลักนะคะเมื่อมีการให้สินค้ากับผู้รับเหมารายย่อยนะคะเราก็จะต้องเปิดใบกำกับภาษีขายแล้วก็นำส่งภาษีแล้วก็รับรู้รายได้ให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้รับเหมารายย่อยนะคะเพื่อประโยชน์ของเราเองนะคะเราก็จะต้องเรียกรับใบกำกับภาษีนะคะเพื่อนำมาใช้เป็นภาษีซื้อนะคะแล้วก็นำมาเป็นต้นทุนของบริษัทค่ะ
ค่ะ ค่ะ